สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็น Pick a Card นะคะ ในหัวข้อที่ว่าคุณจะได้รับข่าวดีด้านใด มีด้วยกันทั้งหมดสองกองเลือกนะคะ กองที่หนึ่งนะคะ ทำบุญนะคะ กองที่สองนะคะ ของขวัญนนะคะ กิฟต์นะคะ ค่ะเลือกกองที่ชอบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ ทำบุญนะคะ คุณจะได้รับสิ่งดีๆด้านใดนะคะ การดูดวงนี้เป็นการดูโดยรวมนะคะ ไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่ง ไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปใช้ตัดสินใจใดๆได้นะคะ ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ หากคุณจะได้รับสิ่งดีๆด้านใดนะคะ ตอนนี้หากคุณเป็นคนโสดนะคะ คุณอยู่ได้ด้วยตัวของคุณเอง คุณมีความสุขนะคะ อาจจะไปโฟกัสเรื่องการงาน การเงินของคุณอยู่นะคะ อีกไม่นานนะคะ คุณจะได้รับ การปลดปล่อยนะคะ จากบางสิ่งบางอย่าง หรือการรอคอยที่คุณรอคอยอยู่นะคะ อะไรที่กลายเป็นเคยเป็นเรื่องราวเป็นความ toxic สำหรับคุณนะคะ หรือว่าบางสิ่งบางอย่างที่คุณไม่สามารถตัดได้ ไม่สามารถลบเลือนได้ หรือใครบางคนที่ไม่สามารถลืมคุณได้นะคะ เขาจะกลับมาพูดคุยกับคุณนะคะ สามเหรียญ เพราะว่าเขามองว่าคุณเป็น The Empress นะคะ เขามองว่า เขามองว่าคุณเป็น The Empress คนที่สมบูรณ์ คนที่มีความเพียบพร้อมนะคะ แล้วคุณเป็นคนที่อยู่ในหัวใจของเขานะคะ เขาอยากจะกลับมาเคลียร์พูดคุยกับคุณนะคะ เราดูไพ่อยากบอกอะไรนะคะ เทวรูปศักดิ์สิทธิ์ สัญญา มีพลัง บุญส่งถึง ว่างเปล่า คุณเป็นคนที่ชอบทำบุญนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่าน ดูแลอยู่นะคะ อะไรที่คุณอาจจะมีปัญหาหรือว่ามีความวิตกกังวลนะคะ เครียดนะคะ ก็ไพ่บอกว่าขอให้คุณปล่อยวางเรื่องราวเหล่านั้นนะคะ เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านดูแลนะคะ อาจจะมีองค์พญานาคด้วยนะคะ จะทำให้บุญที่คุณได้ทำนะคะ ส่งถึง ส่งถึงเรื่องราวที่คุณได้พบได้เจอนะคะ จะทำให้ทุกอย่างดีขึ้น ทำให้คุณมีพลังในการดำรงชีวิตมากขึ้นนะคะ ค่ะ ไพ่อยากบอกอะไรอีกนะคะ เพียรพยายามเราสองสามคนไม่ยอมรับผิด อาจจะมีใครบางคนนะคะที่ ที่ มีเรื่องราวของคน สองสาม คนนะคะ ในอดีตนะคะ แล้วเขาคนนี้เป็นคนที่มีอีโก้นะคะ เขาจะกลับมาเพียรพยายามทำบางสิ่งบางอย่างให้ดีขึ้นนะคะ ดูนะคะ มีพลังงานใดบ้างที่เกี่ยวข้องนะคะ เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ มี นักษัตรฉลูนะคะ นักษัตรมะโรงนะคะ ราศีมังกรนะคะ ราศีกันนะคะ ราศีพิจิกนะคะ ออกมาสองอันนะคะ ราศีกรกฎนะคะ นักษัตร ปีจอนะคะ ค่ะขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมนะคะสำหรับผู้ที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกกองที่สองนะคะกิฟต์นะคะ ค่ะการดูดวงนี้เป็นการดูโดยรวมนะคะ ไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่ง ไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปใช้ตัดสินใจใดๆได้นะคะ ดูเพื่อความบันเทิง ข่าวดีที่คุณจะได้รับนะคะ มีใครบางคนนะคะ ที่เป็น The Emperor นะคะ เขาเป็นคนที่เป็น เป็นเจ้าของธุรกิจได้ เจ้าของกิจการได้นะคะ เขาอาจจะดูนิ่งเฉยใส่คุณนะคะ ตอนนี้เขาแอบมองคุณอยู่ เฝ้ามองคุณอยู่นะคะ แล้วก็แอบคิดถึงคุณนะคะ เขาพยายาม balance ชีวิตของเขาอยู่นะคะ สองเหรียญนะคะ อาจจะเป็นการงานการเงินหรือสิ่งต่างๆที่เขามีนะคะ เขาอยากจะกลับมาเป็นครอบครัวกับคุณนะคะ หรือว่ามีความรู้สึก ที่เป็นครอบครัวด้วยกันนะคะ ใครที่เป็นครอบครัวกันแล้ว เขาอยากจะกลับมาเป็นครอบครัวกับคุณอีกนะคะ หรือใครที่ยังนะคะ เขาก็อยากจะมาเป็นครอบครัวกับคุณนะคะ ถ้าอยากบอกอะไรนะคะ ช่วงสำคัญ ง่ายๆ สบายๆ คู่บุญ ขอพร ปล่อยของ ช่วงเวลานี้นะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เขาคิดมากอยู่นะคะ ในความสัมพันธ์นะคะ คุณและเขาอาจจะมีการอธิษฐานขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ และ และคุณหรือเขาอาจจะเป็นคนที่ชอบทำบุญนะคะ ง่ายๆสบายๆนะคะ เขาอาจจะต้องคนที่เป็น The Emperor นะคะ เขาอาจจะทำอะไรสักอย่างนะคะ เพื่อที่จะให้คุณกับเขากลับมาเป็นคู่บุญด้วยกันนะคะ มาดูไพ่อยากบอกอะไรต่อนะคะ คุณนาย สาวสมัยใหม่ คุณนายสาวสมัยใหม่ ตัดริบบิ้นนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะจับจ่ายใช้สอยได้อย่างสบายมือนะคะ อาจจะคล่องมือในการใช้จ่ายนะคะ คุณอาจจะมีการพัฒนาขึ้นในหน้าที่การงาน อาจจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้นะคะ คุณอาจจะได้มีการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงานได้หรือความรักได้นะคะ ค่ะมาดูนะคะ มีพลังงานใดบ้างที่เกี่ยวข้องนะคะ ราศีตุลนะคะ ราศีเมษนะคะ ราศีธนูนะคะ นักษัตรฉลูนะคะ กรกฎนะคะ ราศี ราศีมีนนะคะ นักษัตรปีจรนะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ